สวัสดีครับพบกับผมประเด็นเรื่องเล่าตำนานขลังนะครับ วันนี้กับผมจะมาเล่าเรื่อง เปิดตำนานเสือแป้นราชบุรีจอมโจรหนังเหนียวเพชฌฆาตนะครับ ขอย้อนหลังกลับไปในอดีตที่เมืองราชบุรี ยังมีขุนโจรกระเดื่องชื่อ เสือแป้นจอมโจรแห่งลุ่มแม่น้ำกลอง เรียกว่าทุกคนต้องได้ยิน เกียรติศัพท์ตั้งแต่ราชบุรี สมุทรสงคราม แม้แต่เด็กกำลังร้องไห้ หากพูดว่าไอ้เสือแป้นมา เด็ก หยุดร้องทันที ก่อนที่เสือแป้นยังไม่มาเป็นโจรปล้นตอนนั้นเสือแป้นเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อห้อง วัดช่องลมและได้รับการสักยันต์ ต่อมาเสือแป้นถูกความกดดัน หลายสิ่งหลายอย่าง จึงต้องหันเหมายุดอาชีพเป็นโจรเที่ยวปล้นระดมชาวบ้าน ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วถึงแม้เจ้าหน้าที่จะออกปราบปราม เคยปะทะกับเสือแป้นแบบประจันบาน เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นได้เพราะว่า เสือแป้น หนังเหนียว คือ หนังคงกระพัน อาวุธทุกชนิดของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอันตรายแม้แต่ผิวหนังของเขาได้ เสือแป้น จึงหนีรอดมาทุกครั้ง ในที่สุดทางการจึงวางแผนโดยให้เจ้าหน้าที่ ติดต่อกับสมุนเสือแป้น ใช้วิธีจ้างให้ลูกสมุนทำร้ายให้สลบ เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้รับเข้าไปจับกุมโดยง่ายได้ ลูกสมุนของโจร พอเห็นเงินก้อนใหญ่ เลยเกิดความโลภ จึงวางแผนทรยศต่อลูกพี่ เมื่อเสือแป้นนอนหลับ ลูกน้องได้ใช้ ไม้ตีหัวจนสลบ เจ้าหน้าที่ จึงกรูเข้าจับตัวได้ หลังจากเสือแป้นถูกส่งตัวฟ้องศาล ได้ตัดสินประหารชีวิต ในยุคนั้นการประหารนักโทษ ทางราชการใช้วิธี นำผู้ต้องหา มัดติดกับเสา และเพชฌฆาต จึงลงมือฟันคอด้วยดาบ เมื่อข่าวแพร่ ออกไปว่า เสือแป้นถูกจับได้และนำตัวไปตัดศีรษะ ประชาชนนับหมื่นต่างมุงดูกันล้นหลามณลานประหาร โดยมีพญาไกรเพชร รัตนสงคราม สมุมเทศบาลเป็นประธาน ส่วนเพชฌฆาตนั้น ได้เตรียมมาจากกรุงเทพ คือ หมื่นสาหัส เป็นดาบหนึ่งคนฟันคอ ส่วนนายอ้น เพชฌฆาตเป็นดาบสอง คนล่ำร้อง และเชือด พอได้กำหนดเวลาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสือแป้น ผูกคอมัดติดกับเสาประหารท่ามกลางความโศกเสียใจ ของมารดาและบิดาญาติพี่น้องที่เคยห้ามปรามแต่ไม่เชื่อฟัง พอได้เวลา เสียงปี่ก็เริ่มขึ้น เพชฌฆาตก็ร่ายรำหลอกล้อไปตามจังหวะเสียงปี่เสียงกลอง พอรู้รัว เพชฌฆาตดาบหนึ่งก็แง้มดาบขึ้นสุดแขน ฟันลงไปตรง บัดคอของเสือแป้นทันที แต่ว่า มีด ไม่สามารถระคายผิวหนังของเสือแป้นได้แม้แต่รอย ก็ ไม่เห็น สร้างความน่าตื่นตะลึงแก่ผู้ที่มาดูในวันนั้น ดาบหนึ่งฟันไม่เจ้า ดาบสอง เลยใช้มีดดาบเฉือนทันที แต่ว่า ก็หาระคายเคืองไม่ ทั้งทั้งที่ดาบของเพชฌฆาตเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ เคยฟันคอนักโทษที่มีอาคมคลัง ขาดกระจุยมานับต่อนัก เลยต้องเข้าไปกราบเรียนเจ้าคุณทบ เห็นจะต้องใช้วิธีอื่น พญาไกรเพชร รัตนสงครามจึงตัดสินใจให้ผู้นำ กระทะมาต้ม เมื่อมารดาเห็นเช่นนั้น จึงได้ ขั้นอาสากับท่านเจ้าคุณว่าจะช่วย เกลี้ยกล่อมให้ลูกชาย ให้ถอนอาถรรพ์ เพราะไม่อยาก เห็นลูกชายต้องทนทุกข์เวทนาเช่นนั้น เมื่อมารดาเสือแป้น เข้าไป กลอเกลี่ย บุตรชายให้ถอนอาถรรพ์ในที่สุดเสือแป้นบอกให้มารดาตักน้ำมา และตนเองทำน้ำมนต์ให้มารดา ไปรดที่ตัวพร้อมกับเอาน้ำมนต์ลูบไปที่อักขระยันต์ด้านหลังสามครั้ง และก็ก้มลงกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นเพชฌฆาต ก็ทำพิธีประหารต่อไป พอดาบหนึ่งฟันลงก้านคอเท่านั้น คอขาดกระเด็น เลือดพุ่งกระฉูดกระจายไปทั่ว สิ้นสุด ชีวิตความชั่วของเสือแป้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่ จดจำกันไปทั่วว่าเสือแป้นหนังเหนียว เพราะ หลวงพ่อห้อง ท่านสักยันต์ให้ ตั้งแต่นั้น มีนักเลง ถิ่นไหนก็เดินทางมาให้หลวงพ่อห้องท่านสักยันต์ให้และถวายตัวเป็นลูกศิษย์พุทธคุณ พระท่านช่วยทุกคนไม่ว่าคนนั้น จะเป็นคนดี หรือคนเลวก็ตาม พุทธคุณ พระไม่มีแบ่งชั้นวรรณะมันอยู่ที่กรรม ของ แต่ละคน ก็จบแล้วนะครับ ตำนานเสือแป้นหนังเหนียว ฝากกดไลค์ กดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ